สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกัน test ที่ 2 อย่าว่าเป็นการสอนนะครับเอาเป็นว่าเรามาศึกษาร่วมกัน สำหรับบางท่านต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์นอกตัวรถโดยใช้รีโมทไฟฟ้าอันดับแรกกดปุ่มสัญลักษณ์รูปล็อกกุญแจ2ครั้ง ต่อจากนั้นกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์จะติดทันที สิ่งที่ควรรู้จะต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นถึงจะสตาร์ทนอกรถได้ในกรณีนี้ก็สำคัญขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่คุณจะเปิดประตูไม่ได้ เว้นแต่ว่าคุณเป็นเจ้าของรถหรือคุณมีกุญแจเท่านั้นถึงจะเปิดได้ ในกรณีเดียวกันประตูถูกเปิดออกเครื่องยนต์จะปิดตัวลงทันทีทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการป้องกันถูกโจรกรรมอาจมีคนร้ายอยู่ในละแวกนั้นสวมรอย เช่น รถ All New Isuzu ปี 2021 เอ๊ะ ถ้าใครไม่มีลูกกุญแจ ก็เพียงแค่กดปุ่มสตาร์ทก็ไปได้เลยสิ มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ ผู้ชมบางท่านอาจคิดเหมือนผมเช่นปุ่มสตาร์ทนี้ คุณไม่มีกุญแจก็สตาร์ทรถไม่ได้ กุญแจต้องติดตัวเจ้าของรถเสมอ หรือคุณมีกุญแจถึงจะสตาร์ทรถได้ และกุญแจจะห่างจากตัวรถเกิน 1 เมตรก็ไม่ได้ ฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงาน นี้ไม่ใช่เป็นการเตือนนักโจรกรรมรถอย่างถาวร แต่เป็นการใช้ลูกกุญแจและปุ่มสตาร์ท หรือผมอาจเป็นคนล้าหลังก็ว่าได้ รถบางยี่ห้ออาจมีฟังก์ชันที่เหนือกว่า แต่นี้เป็นเพียงแค่คุยกันราคา 1 ล้านบาทเศษๆเท่านั้นสุดคุ้มค่า